โควิดเชียงใหม่พุ่งพรวด 378 รายประกาศให้ 5 สถานบันเทิงเสี่ยงแพร่โอมิครอน แต่ไม่สั่งปิด เชียงใหม่ประกาศให้สถานบันเทิง 5 แห่งกลางเมืองเป็นพื้นที่เสี่ยงแพร่โอมิครอน หลังพบไทม์ไลน์ผู้ป่วยติดเชื้อเข้าไปใช้บริการช่วงปีใหม่ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ล่าสุดวันนี้ วันที่ 5 มกราคม 64 พบผู้ติดเชื้อรายใหม่พุ่งพรวด 378 ราย ถือว่าเป็นการติดเชื้อโควิดรายใหม่ทะลุ 100 คนต่อวันเป็นวันที่ 3ติดต่อกันหลังจากที่ผ่านช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มา ซึ่งก่อนหน้านี้มีมาตรการผ่อนปรนเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวและสถานบันเทิงต่างๆ โดยเป็นการติดเชื้อในจังหวัด 353 ราย ติดเชื้อจากต่างจังหวัด 25 ราย แต่ที่น่าเป็นห่วงคือพบผู้ป่วยติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอน เพิ่มจำนวน 13 ราย เป็นกลุ่มผู้ที่นำเข้าจากต่างประเทศแบบ Test and Go 6 รายเดินทางไปพื้นที่เสี่ยงในประเทศ คือ จังหวัดชลบุรีและภูเก็ตจังหวัดละ 1 ราย ส่วนผู้ติดเชื้อในจังหวัดเพิ่ม 5 รายเป็นผู้มีประวัติไปสถานบันเทิงหลายแห่งในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทำให้มีผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนสะสมทั้งหมดอยู่ที่ 35 รายดังนั้นทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่จึงประกาศให้สถานบันเทิง 5 แห่งกลางเมืองเชียงใหม่เป็นพื้นที่เสี่ยงได้แก่ร้านฮอมบาร์ ร้านโซเออินเยลโล่ ร้านท่าช้าง ร้านโลนลี่ฮาร์ท และร้านลีฟวิ่งแมชชีนถนนนิมมานเหมิน ซอย 7 โดยให้ประชาชนที่เข้าไปใช้บริการในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สังเกตอาการ 14 วัน หากพบอาการผิดปกติให้เข้าตรวจหาเชื้อได้ที่โรงพยาบาลทุกแห่ง อย่างไรก็ตามยังเป็นการประกาศให้ทั้ง 5 สถานบันเทิงเป็นพื้นที่เสี่ยงแต่ยังไม่มีการสั่งปิดแต่อย่างใด